สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคล 4 ทิศนะครับผมและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน EP ที่ 543 กันแล้วนะครับพี่ๆก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับผมและที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับผมเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอแบ่งปันพระเครื่องเครื่องรางนะครับผมดีๆแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับแล้วสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่ชมแล้วชอบใจนะครับผมชมแล้วถูกใจสนใจนะครับอยากที่จะเช่าบูชานะครับผมพระเครื่องนะครับรายการไหนนะครับผมสามารถสอบถามเข้ามากันได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนนี้เลยนะครับผม @174OIPTQ นะครับผมเบอร์โทรนะครับ 090-325-1096 สามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับกติกาของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ EP นะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับผมดูให้ชอบนะครับดูให้ถูกใจว่าสนใจนะครับผมอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับผมหลังจากนั้นก็ให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งนะครับผมก็จะเรียงให้ตั้งแต่หมายเลขที่1นะครับผมใน EP นี้นะครับผมก็คือด้านบนนี้นะครับไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายนะครับผมใน EP นี้คือหมายเลขที่23นะครับผมถ้าดูแล้วชอบใจหมายเลขไหนก็จดเป็นหมายเลของค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับผมและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมสังเกตนะครับดูตรงชื่อคลิปวิดีโอด้วยนะครับผมตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข EP นะครับผมเขียนกำกับบอกอยู่นะครับเพียงเท่านี้พี่ๆก็สามารถนะครับผมพิมพ์ไลน์มาบอกผมนะครับผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็แจ้งว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชานะครับผมพระเครื่องหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับผมใน EP ไหนนะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถือของพี่ๆนะครับผมแล้วก็จะจัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับแต่ละรายการนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มแต่อย่างใดนะครับผมจัดส่งให้ฟรีเหมือนกันนะครับ ก็นะครับผม พี่ๆนะครับผมแค่ดูให้ชอบดูให้ถูกใจเพียงเท่านั้นนะครับผมเพียงเท่านี้นะครับผมก็จะได้จัดส่งให้พี่ๆนะครับผมได้รับองค์พระที่ถูกต้องตามที่พี่ๆได้เช่าบูชาไปเลยนะครับผมก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มนะครับผมกันในรายการหมายเลขที่1กันใน EP นี้กันเลยนะครับพี่ๆสำหรับรายการที่1นี้นะครับผมจะเป็นเหรียญนะครับหลวงพ่อเกษมเขมโกลนะครับผมสำนักสุสานไตรรักษ์นะครับผมเป็นปี2517นะครับผมชุดกรรมการ3องค์แบบนี้นะครับผมนี่นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระนะครับผมแต่ละองค์นะครับผมลงกล้องให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับพี่ๆปี 2517 นะครับผมนี่ครับชุดกรรมการนะครับผมชุดนี้เปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผม900 บาทนะครับผม900 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญนะครับผมหลวงพ่อเกษมเขมโกลนะครับ เหรียญ3องค์แบบนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผม อันนี้เป็นองค์แรกนะครับผมในชุดนี้นะครับ ปี 2517 นะครับผม นี่นะครับถูกใจองค์ไหนสนใจองค์ไหนนะครับผมสอบถามเข้ามากันได้ครับ ราคาพูดคุยกันได้นะครับพี่ๆไม่ต้องเกรงใจนะครับผมติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นองค์ที่2ในชุดนี้นะครับผม นี่นะครับ ผิวอาจจะเดิมๆหน่อยนะครับพี่ๆเพราะว่าผมได้มาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ นี่เป็นคราบฝุ่นนะครับผมนี่นะครับติดอยู่ที่ผิวขององค์พระนะครับผม ดูกันชัดๆเลยนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญนะครับผมหลวงพ่อเกษมเขมมะโกนะครับผมนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมหมายเลขนี้นะครับ เป็นรายการหมายเลขที่1นะครับผมใน EP นี้นะครับผมนี่นะครับ สวยงดงามครับหากดูไม่ชัดอย่างไรนะครับผมสามารถขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ตลอดเลยนะครับผม Line แอดนะครับผม174 OIPTQ นะครับผมเบอร์โทรก็090นะครับผม325 1096นะครับอันนี้เป็นองค์ที่3นะครับผมในชุดนี้นะครับ นี่นะครับผม สำหรับนะครับผมเหรียญนะครับหลวงพ่อเกษมนะครับพี่ๆ ดูกันชัดๆเลยนะครับผม ปี 2517นะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ต่อโค้ดตรงนี้นะครับผมสำนักสุสานไตรรักษ์นะครับผมจังหวัดลำปางนะครับ ชุดกรรมการ3องค์นะครับผม900บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆชุดนี้นะครับ900บาทนะครับผม หากสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับผมรายการหมายเลขที่1นะครับผมแบ่งปันให้พร้อมกันเลยนะครับถัดมานะครับผมเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารย์โรนะครับผมที่อยู่ในกล่องแบบนี้เลยนะครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมด้วยนะครับผมเป็นรุ่นแรกนะครับผมพ.ศ. 2507นะครับเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับผมศิษย์ฐานอากาศสร้างถวายเมื่อปีพ.ศ. 2507นะครับเหรียญนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคา700บาทเท่านั้นนะครับผม700บาทนะครับผมสำหรับหมายเลข2นี้นะครับนี่นะครับ ดูผิวกันชัดๆเลยนะครับผมสำหรับเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารย์โรนะครับ วัดป่าถ้ำขามนะครับผมหรือว่าวัดป่าอุดมสมพรนั่นเองนะครับผม นี่นะครับ ผิวงดงามแบบนี้เลยนะครับพี่เปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผม700บาทนะครับผม700บาทนะครับ สำหรับเหรียญพระอาจารย์ฟั่นรุ่นแรกนะครับผม ปี 2507นะครับ จังหวัดสกลนครนะครับผม นี่นะครับดูผิวกันได้เลยนะครับผม ลองพิจารณาลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆอยากให้พี่ๆนะครับผมได้องค์พระที่ถูกใจนะครับผมไปเช่าหาเช่าบูชากันนะครับผมถัดมาครับผมหมายเลข3นี้นะครับคู่นี้นะครับผมแบ่งปันให้คู่กันเลยนะครับผม2รายการนี้นะครับคู่นี้นะครับผม600บาทนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญรุ่นแรกนะครับผมแล้วก็จะเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อกวยนะครับผมหลังหนุมานนะครับขออนุญาตนะครับผมลงกล้องให้ดูกันที่ เป็นล็อกเก็ตกันก่อนเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับล็อกเก็ตพ่อกวยนะครับผมแบ่งปันให้พร้อมกับเหรียญรุ่นแรกนะครับผมคู่นี้600บาทนะครับ600บาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับด้านหลังก็จะเป็นหนุมานเชิญธงแบบนี้นะครับผม หลวงพ่อกวยนะครับผมวัดโคสิตารามนะครับ นี่นะครับ ถัดมานะครับผมก็จะเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับผมเหรียญรุ่นแรกนะครับ ขออนุญาตนำออกมาให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันนะครับผม นี่นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับผมชุตินาทาโรนะครับผมมีรอยจานแบบนี้เลยนะครับพี่ๆ สวยมากครับผม ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับ นี่นะครับผมหมายเลขนี้นะครับเป็นหมายเลขที่3นะครับผมใน EP นี้นะครับ พูดคุยกันได้นะครับผมคอมเมนต์ พูดคุยกันได้เลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ สวยงดงามครับผมหมายเลขนี้นะครับ หมายเลข3นะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับให้ในราคา600บาทนะครับผมสำหรับล็อกเก็ตนะครับผมคู่กับเหรียญนะครับถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่4นะครับผมรายการนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับพี่ๆเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมมาพร้อมกับการ์ดประกาศนียบัตรแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมหลังยัน5นะครับผมวัดหนังราชวรวิหารนะครับพ.ศ. 2469นะครับผมมาพร้อมกับการ์ดแบบนี้เลยนะครับผมอันนี้ผมได้มาพร้อมกันก็ขออนุญาตแบ่งปันให้พร้อมกันเลยนะครับสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่4นะครับผมใน EP นี้ขออนุญาตนะครับเปิดแบ่งปันนะครับผมให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคา800บาทนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ อันนี้จะเป็นหลังยัน5นะครับพี่ๆไม่ใช่หลังยัน4นะครับผม แบ่งปันให้ในราคานะครับผม800บาทนะครับผม800บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ ลองดูกันชัดๆเลยนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญนะครับผมหลวงปู่เอี่ยมนะครับ ดูกันชัดๆนะครับผมพ.ศ. 2469นะครับผม นี่นะครับ เปิดให้ในราคา800บาทครับถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่5นะครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญพ่อเกษมเขมโกรนะครับผมรายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา650นะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับผมรุ่นบารมีนะครับ นี่นะครับผมพ่อเกษมนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่5แล้วนะครับผม เปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับผมนี่นะครับ หลวงพ่อเกษมเขมโกรนะครับผม650บาทนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับ650บาทเท่านั้นนะครับผมเป็นรุ่นบารมี ท่วมทันนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ เมตตามหามงคลปี2536นะครับผมสำนักสุสันไตรรักษ์นะครับต่อโค้ดตรงนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับ650บาทเท่านั้นนะครับผมรายการนี้นะครับ ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่6นะครับผมรายการนี้จะเป็นพระสมเด็จนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับแบ่งปันให้ในราคา550นะครับผมสำหรับพระสมเด็จหมายเลขที่6นี้นะครับผมสำหรับพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ ดูเนื้อหามวลสารกันได้เลยนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคา550 บาทเท่านั้นนะครับผมองค์นี้นะครับ ดูผิวกันชัดๆเลยนะครับผมสำหรับพระสมเด็จนะครับพี่ๆนี่นะครับเนื้อหามวลสารเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ลองดูให้ชอบนะครับผมลองดูให้ถูกใจนะครับ ถ้าได้สนใจก็ติดต่อสอบถามนะครับผมเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ สำหรับรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่16นะครับ550นะครับผมถัดมาครับผมจะเป็นเหรียญหลวงปู่ศุขนะครับผมหมายเลขที่7นะครับผมรายการนี้450 บาทนะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกในการสร้าง ศาลหลักเมืองนะครับชัยนาทนะครับผมพ.ศ. 2521นะครับผมสำหรับเหรียญนะครับผมหลวงปู่ศุขนะครับผมวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ นี่นะครับ450 บาทเท่านั้นนะครับผมเหรียญนี้นะครับ450 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับที่ระลึกในการสร้างศาลหลักเมืองชัยนาทครับพ.ศ. 2521นะครับผมเป็นเหรียญเสมานะครับผมนี่นะครับ สวยงดงามครับผมหมายเลขนี้นะครับ แบ่งปันให้ในราคา450 บาทนะครับถัดมาครับผมจะเป็นหลวงพ่อเงินนะครับผมหล่อโบราณนะครับผมหมายเลข8นะครับ รายการนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผม300 บาทนะครับพี่ๆสำหรับหลวงพ่อเงินหล่อโบราณองค์นี้นะครับผมวัดบางคลานนะครับ นี่นะครับผมจังหวัดพิจิตรนะครับผม ดูนะครับผมดูกันได้ครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคา300ครับองค์นี้นะครับ ลองดูผิวกันได้เลยนะครับผมพี่ๆท่านใดสนใจนะครับผมสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ นี่นะครับผิวจะเดิมๆนะครับพี่ๆเพราะว่าเป็นหล่อโบราณนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมสำหรับรายการที่8นี้นะครับผม รายการถัดมาครับผมหมายเลข9ครับผมจะเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับพี่เครื่องรางหลวงพ่อเดิมนะครับในนี้นะครับผมจะอยู่ในกรอบแบบนี้นะครับก็จะมีเป็นสิงห์นะครับผมหลวงพ่อเดิมแล้วก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับผมวัดหนองโพนะครับผมจังหวัดนครสวรรค์นะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่9นะครับผม เปิดแบ่งปันให้ในราคา650 บาทนะครับผมรายการนี้นะครับ650 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับ หลวงพ่อเดิมนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่9นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผม สวยงดงามนะครับพี่ๆนี่นะครับด้านล่างก็จะเป็นสิงแกะนะครับผม ดูนะครับผมอยู่ในกรอบแบบนี้เลยนะครับพี่ๆแบ่งปันให้ในราคานะครับ650 บาทนะครับผมสำหรับหลวงพ่อเดิมนะครับพี่ๆวัดหนองโพนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่10นะครับผมรายการที่10นี้นะครับจะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับพี่ๆนี่นะครับผมนี่จะเป็นหน้ากากนะครับผมเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับผมวัดเขาบันไดอิฐรุ่นแรกนะครับผมรายการนี้นะครับผม550 บาทนะครับ 550 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญนะครับผมพระครูยานวิราชนะครับผมหรือว่าหลวงพ่อแดงนะครับ อยู่ใน แบบนี้เลยนะครับผมอันนี้ผมได้มาพร้อมกล่องเก็บเลยนะครับพี่ๆเป็นกล่องสีแดงนะครับผมที่เจ้าของเดิมแกเก็บไว้นะครับสำหรับนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับพระครูยานวิราชนะครับผมปีพ.ศ. 2503นะครับผมนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ เปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผมองค์นี้นะครับ นี่นะครับ550ครับถัดมาครับผมจะเป็นหมายเลขที่11แล้วนะครับผมวันนี้จะเป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะครับพี่ๆพระพุทธชินราชหมายเลข11นะครับผมเหรียญนี้550 บาทเหมือนกันนะครับผม550 บาทเท่านั้นนะครับผม สำหรับเหรียญพระพุทธชินราชนะครับผมนี่นะครับ ท่านใดสนใจนะครับผมคู่หลวงพ่อแดงนะครับผมลองพูดคุยกันได้ครับ นี่นะครับ พระพุทธชินราชนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม เป็นห่วงเชื่อมด้วยนะครับพี่ๆนี่นะครับ หมายเลขนี้นะครับผม550นะครับผมถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่12นะครับพี่ๆรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับผมพ่อกลั่นวัดพญาการามครับผมเหรียญนี้นะครับ400 บาทนะครับผมเหรียญหลวงพ่อกลั่นองค์นี้นะครับผม400 บาทเท่านั้นนะครับปี2469นะครับผมสำหรับเหรียญนะครับผมหลวงพ่อกลั่นนะครับ องค์นี้นะครับพี่ๆผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ ในการปฏิสังขรณ์อุโบสถนะครับผม รายการหมายเลขที่12นะครับพี่ๆ400 บาทนะครับผมเหรียญพ่อกลั่นนะครับ จะมี2เนื้อนะครับผม อันนี้จะเป็นหมายเลข13นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นเหมือนกันนะครับผมก็จะเป็นอีกเนื้อหนึ่งนะครับแบ่งปันให้ในราคา400 บาทเหมือนกันนะครับผมองค์นี้นะครับ400 บาทนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขที่13นี้นะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับ ปี2469เหมือนกันนะครับผมแต่จะเป็นคนละเนื้อกันเนาะครับเนาะนี่นะครับ หมายเลขนี้นะครับผม400 บาทเท่านั้นนะครับ ลองดูให้ชอบนะครับผมลองดูให้ถูกใจนะครับผมพี่ๆ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมไม่ควรพลาดนะครับ นี่นะครับรูปภาพก็มีให้รับชมนะครับผมติดต่อเข้ามาสอบถามกันดูก่อนได้นะครับ ถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่14นะครับคู่นี้นะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อทานะครับผมหล่อโบราณนะครับ วัดพะเนียงแตกนะครับผมนครปฐมรุ่นแรกแล้วก็รุ่น2นะครับพี่ๆนี่นะครับผมเหรียญหล่อโบราณคู่นี้นะครับผม400 บาทนะครับขออนุญาตลงกล้องให้ดูที่องค์แรกกันก่อนนะครับผมนี่จะเป็นรุ่น2นะครับผมนี่นะครับ หลวงพ่อทานะครับผมหล่อโบราณวัดพะเนียงแตกนะครับผมหมายเลขนี้นะครับหมายเลขที่14นี้นะครับผมแบ่งปันให้คู่กันนะครับผม400 บาทนะครับผมคู่นี้400 บาทเท่านั้นนะครับผม ดูนะครับ ดูผิวกันได้เลยนะครับผมเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับหลวงพ่อทานะครับ รายการหมายเลขที่14นี้แล้วนะครับผมนี่นะครับ ถัดมานะครับผมก็จะเป็นรุ่นแรกนะครับผมของหลวงพ่อทานะครับผมเมื่อกี้เป็นรุ่นที่2นะครับผม นี่นะครับ400 บาทนี่คือได้ทั้ง2รายการเลยนะครับพี่ๆในหมายเลขที่14นี้นะครับผม ดูนะครับ ผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับหลวงพ่อทานะครับพี่ๆ หมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่14นะครับ ชมให้ชอบนะครับผมชมให้ถูกใจนะครับ นี่นะครับ400 บาทนะครับผมคู่นี้นะครับถัดมานะครับผมจะเป็นหลวงพ่อสดวัดปากน้ำครับพระผงของขวัญครับรุ่นแรกนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา600 บาทนะครับผมสำหรับพระผงของขวัญนะครับ หลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับพี่ๆหมายเลขที่15นี้นะครับผม ดูนะครับผมดูกันชัดๆเลยนะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆด้านหลังนะครับ600 บาทนะครับผม600 บาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ อยู่ในเลี่ยมเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่16ครับอันนี้จะเป็นพระปิดตาปุโตะนะครับพี่ๆเป็นเนื้อแช่น้ำมนต์นะครับผมรายการหมายเลขที่16นี้300 บาทนะครับสำหรับพระปิดตาพิมพ์จัมโบ้2นะครับผมหลวงปู่โตะนะครับผมเป็นเนื้อแช่น้ำมนต์แบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับผม300 บาทนะครับองค์นี้นะครับ ดูนะครับผมดูใบหูนะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับพี่ๆมีเส้นเกษานะครับผมอยู่ในผิวขององค์พระด้วยนะครับ300 บาทนะครับผมรายการนี้นะครับสำหรับปิดตาเนื้อแช่น้ำมนต์นะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับด้านหลังก็จะเป็นหลังยันดวงใหญ่นะครับผมนี่นะครับ ดูผิวกันได้เลยนะครับผมดูกันชัดๆนะครับลองดูลองชมกันได้ครับ300 บาทนะครับผม ถัดมานะครับผมหมายเลขที่17แล้วนะครับผมรายการนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อทวดหลังหนังสือนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับเปิดแบ่งปันนะครับผมให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับผมหลวงพ่อทวดองค์นี้นะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับตัวทอนะครับผมหลังหนังสือนะครับหลวงพ่อทวดนะครับผมวัดช้างให้นะครับ นี่นะครับ ตัวทอนะครับผมหลังหนังสือผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม เปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผมนี่นะครับ สวยงดงามแบบนี้นะครับผม พ่อทวดวัดช้างให้นะครับ นี่นะครับ500 บาทนะครับผมถัดมานะครับผมจะเป็นสมเด็จหลวงพ่อกวยนะครับพี่ๆสมเด็จหลวงพ่อกวยนะครับผมเป็นหลังรูปเหมือนนะครับผมหลวงพ่อกวยหมายเลขนี้นะครับรายการหมายเลขที่18นี้นะครับผมนี่นะครับ หลวงพ่อกวยหลังรูปเหมือนนะครับผมเนื้อผงวัดโคสิตารามครับรายการนี้มาพร้อมกับการ์ดแบบนี้เลยนะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผม800 บาทนะครับผม800 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับสมเด็จนะครับผมหลังรูปเหมือนนะครับผมเนื้อผงนะครับวัดโคสิตารามนะครับผมจังหวัดชัยนาทนะครับ หมายเลขที่18นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา800 บาทเท่านั้นนะครับผมรายการนี้นะครับ นี่นะครับผมดูกันได้เลยนะครับพี่ๆรายการหมายเลขที่18นี้นะครับผม นี่นะครับ สวยงดงามครับพี่ๆองค์นี้ครับหลังรูปเหมือนนะครับผม นี่นะครับ หลวงพ่อกวยนะครับผมชุตินาทาโรนะครับวัดโคสิตารามนะครับผม นี่นะครับ เปิดแบ่งปันให้ในราคา800บาทครับถัดมาครับผมจะเป็นหลวงพ่อปานนะครับผมพิมพ์ทรงไก่นะครับองค์นี้นะครับผม600บาทเท่านั้นนะครับผมหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับ นี่นะครับพิมพ์ทรงไก่นะครับผมผิวเดิมๆแบบนี้นะครับผม600บาทเท่านั้นเลยนะครับผม600บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆ รายการนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่19นะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ นี่นะครับมีผงอุดตรงนี้นะครับผม พ่อปานนะครับผม600บาทนะครับ ถัดมาครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับจังหวัดนครปฐมนะครับผมหมายเลข20ครับเหรียญนี้นะครับผม400บาทนะครับผมสำหรับเหรียญนะครับผมหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมครับเป็นเหรียญเสมานะครับผม นี่นะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมครับ จังหวัดนครปฐมนะครับผม ลองดูลองชมกันได้ครับผมดูนะครับ ดูกันชัดๆเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ แบ่งปันให้ในราคานะครับผม400บาทครับถัดมาครับผมจะเป็นเหรียญนะครับผมหลวงพ่อสุดวัดกาหลงครับหมายเลขที่21ครับผมเหรียญนี้400บาทเหมือนกันนะครับพี่ๆสำหรับพระครูสมุทรธรรมสุนทรนะครับผมหรือว่าหลวงพ่อสุดนะครับ400บาทนะครับผมเป็นปีพ.ศ. 2522นะครับผม นี่นะครับ เป็นเหรียญนะครับผมหลวงพ่อสุดวัดกาหลงครับ สวยงดงามนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ อยู่ในเลี่ยมเก็บผิวด้วยนะครับผมผิวก็จะสวยมากนะครับพี่ๆ400บาทนะครับผมเหรียญหลวงพ่อสุดครับถัดมาครับผมหมายเลขรองสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นหมายเลขที่22นะครับอันนี้จะเป็นเต่าเจ้าสัวนะครับผม นี่นะครับเต่าเจ้าสัวหลวงปู่หลิวนะครับ ออกที่วัดไซทองพัฒนาครับผมรายการนี้400บาทนะครับผมสำหรับเต่าเจ้าสัวนะครับผมเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ นี่นะครับรุ่นเจ้าสัวนะครับผม นี่นะครับ ผิวเดิมๆเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม400บาทเท่านั้นนะครับผม400บาทนะครับ ต่อโค้ดตรงนี้นะครับ นี่นะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจครับ ถัดมาครับผมหมายเลขที่23ครับผมรายการสุดท้ายนะครับผมใน EP นี้นะครับก็จะเป็นหลวงพ่อแก้วนะครับผมอันนี้ก็จะมีเป็นพระปิดตานะครับผมเป็นพิมพ์หลังแบบนะครับแล้วก็จะเป็นตะกรุดนะครับผมนี่นะครับ อยู่ในเลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลยนะครับผมอันนี้เจ้าของเดิมแกน่าจะได้มาแบบนี้เลยนะครับผมก็เก็บไว้แบบนี้เลยนะครับอาจจะลงกล้องให้ดูยากนิดนึงนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผม450 บาทนะครับผม ลงกล้องให้ดูแทบจะไม่ได้เลยนะครับผมเพราะว่ากรอบเก่ามากนะครับผมเนี่ยดูได้แต่ด้านหลังนะครับนี่นะครับผม450 บาทนะครับผมสำหรับพระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับผมวัดเครือวันจังหวัดชลบุรีนะครับแล้วก็จะเป็นตะกรุดนะครับพี่ๆนี่นะครับสามารถขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะครับผมพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับหมายเลขที่23นะครับ450 บาทเท่านั้นนะครับผม ก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับผมถ้าหากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจนะครับหรือว่ากดปุ่มติดตามนะครับผมอย่าลืมกดไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับและที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับพี่ๆเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอแบ่งปันพระเครื่องเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมดีๆแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแลชอบใจนะครับผมดูแลถูกใจสนใจนะครับอยากที่จะเช่าบูชานะครับผมพระเครื่องรายการไหนนะครับผมสามารถสอบถามเข้ามากันได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนนี้เลยนะครับผม @174OIPTQ นะครับผมเบอร์โทรนะครับ090นะครับผม325 1096นะครับพี่ๆสามารถใช้โทรสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับและวันนี้นะครับผมกระผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ